Hey guys ตอนนี้อยู่เมืองพุทธคยาแล้ว หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bodhgaya เมืองนี้ก็จะมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนา
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชาวพุทธนิกายต่างๆนะครับ มารวม
อย่างนี้เราก็ไปที่ Nepali Market ซึ่ง culture ระหว่างเนปาลีภูฏาน หรือว่าทิเบตเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ เพราะว่าเขาแชร์ culture
นี่เราก็จะเห็นได้ว่าเขามาขายเครื่องรางของขลัง
แล้วก็ยังมีอาหารทิเบตให้ทานด้วย
เมืองนี้มีอาหารหลากหลายนะครับ มีอาหารจีน ทิเบต เนปาล
ตอนเย็นก็ทานมื้ออาหารแนะนำให้ไปทานมื้อร้านอาหารทิเบตนะครับ เพราะร้านที่นี่ก็คือเป็นชาวทิเบตมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่แล้วก็ทำอาหารทิเบตอร่อยมากทางกันไปต่อครับที่นี่เราก็จะไปเที่ยวแวะวัดต่างๆ นี่ก็คือวัดภูฏานนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ ซึ่งภูฏานก็จะเป็นพุทธนิกายมหายานเขาก็จะนับถือในเทพต่างๆ ที่เขาบูชา ซึ่งศิลปะลวดลายของภูฏานก็คือเป็นเอกลักษณ์ และที่นี่คือวัดญี่ปุ่นพระใหญ่นะครับ เป็นที่ที่บอกว่าวุ่นวายมากๆ เพราะพี่สาวที่เราพามาจากเมืองไทย โดนขโมยโทรศัพท์ที่นี่ทุกคนโปรดระวังเลยถ้าใครมาเมืองนี้
ข้างในตัวเจดีย์พุทธคยาหรือว่าใต้ต้นโพไม่สามารถนำโทรศัพท์หรือว่ากล้องถ่ายรูปที่มีติดบลูทูธได้นะครับ โดยเราจะต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ข้างนอก แต่ข้างในก็จะมีคนคอยรับจ้างถ่ายรูปให้ด้วย
โดยการเข้าออกแต่ละครั้งคือเข้มงวดมากๆ เที่ยวอินเดียมาเกือบ 10 กว่าวันก็ได้มาเจอวัดไทยครับ นี่เป็นวัดไทยพุทธคยา มีคาเฟ่อยู่ที่นี่ด้วย แล้วมีอาหารไทยให้ทานด้วยครับทุกคนสำหรับใครที่มาเมืองพุทธคยานะครับแล้วคิดถึงอาหารไทยแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะ เพราะพี่ๆเขาเป็นคนไทย ทุกคนครับเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่เมืองนี้เท่าไหร่เพราะว่าหลังจากที่พี่ผู้หญิงที่พามาเที่ยวอินเดียเขาโดนขโมยโทรศัพท์ ทุกคนก็คือระแวงมากเลย ไม่กล้ายกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลย แล้วคนที่นี่ก็คือขอทานเยอะมากน้องๆ แต่ละคนก็คือกวนกวนโอ๊ยเลยแหละ ก็ยังว่าแหละครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกที่จะให้ได้เขาขอเราก็ให้นะครับ กระเป๋าเก่าๆของเราเราก็ให้เขาไปหมดเลย หลังจากนั้นก็เดินทางกลับเมืองไทยกันครับ จากเมืองพุทธคยาไปที่กรุงเทพ เมืองนี้ผู้คนหลากหลายใครมาเมืองนี้ต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลา